สวัสดีครับ ผมศิวัฒน์ พงษ์เพียจันทร์ โฆษกศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ ขอรายงานสถานการณ์คุณภาพอากาศประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เจ็ดนาฬิกา สถานการณ์คุณภาพอากาศโดยรวมของประเทศไทยอยู่ในเกณฑ์ดีมากครับ เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้น ทำให้การสะสมของฝุ่นละอองขนาดเล็กลดลง ภาคเหนือโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมากครับค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ตรวจวัดได้ระหว่าง หกถึงยี่สิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมากเช่นเดียวกันครับ ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ตรวจวัดได้ สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนภาคกลางและตะวันตก โดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีเช่นเดียวกัน ตรวจวัดได้ สิบเอ็ดถึงสามสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคตะวันออก โดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมากครับค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ตรวจวัดได้ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนภาคใต้โดยรวมก็อยู่ในเกณฑ์ดีมากเช่นเดียวกันครับ ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ตรวจวัดได้ระหว่าง สามถึงยี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ โดยสถานีตรวจวัดของกรมควบคุมมลพิษ ร่วมกับกรุงเทพมหานคร ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมากเช่นเดียวกันครับค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ตรวจวัดได้ระหว่าง เก้าถึงยี่สิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ศกพ หรือศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศตามข้อสั่งการของรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มอบหมายให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประสานการทำงานร่วมกับกระทรวงมหาดไทย กระทรวงคมนาคม และกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงสาธารณสุข และกรุงเทพมหานคร ร่วมดำเนินการตามมาตรการที่กำหนดอย่างต่อเนื่องและจริงจัง รวมทั้งกวดขันการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้เพื่อบรรเทาความรุนแรงของสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยง ผู้ป่วย เด็ก ผู้สูงอายุ และสตรีมีครรภ์ ขอให้พี่น้องประชาชนลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล เปลี่ยนมาใช้ระบบการขนส่งสาธารณะ หากจอดรถยนต์ขอความกรุณาดับเครื่องยนต์ และขอให้หมั่นบำรุงรักษาเครื่องยนต์ไม่ให้ก่อควันดำ และขอความอนุเคราะห์กระทรวงศึกษาธิการ แจ้งหน่วยงานและสถานศึกษาในกำกับดูแล ดำเนินมาตรการป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพของนักเรียน ในกรณีที่ฝุ่นละอองมากกว่า เจ็ดสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร รวมทั้งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นติดต่อกันหลายวัน ให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พิจารณาออกประกาศให้โรงเรียนปิดการเรียนการสอน ศกพ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรมการขนส่งทางบกและกรุงเทพมหานคร รวมทั้งจังหวัดปริมณฑลจะดำเนินการและกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มประสิทธิภาพเข้มงวดการตรวจวัดควันดำควบคุมและลดกิจกรรมที่ทำให้เกิดฝุ่นละออง สุดท้ายนี้ลดฝุ่นคุณช่วยได้แค่ไม่เผาและดับเครื่องยนต์เมื่อจอดรถขอบคุณและสวัสดีครับ